สวัสดีครับ มาพบกับอร่อยหลังบ้านกันอีกแล้วนะครับ วันนี้มาในเมนูผัดคะน้าปลาเค็ม เพื่อนๆคนไหนชอบเมนูนี้กันบ้าง ถ้าเกิดใครชอบเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันได้เลยนะครับ ครับ เรามาดูวัตถุดิบกันได้เลยนะครับ อย่างแรกก็จะเป็นคะน้านะครับ แล้วก็ปลาเค็มก็คือเป็นปลาอินทรีนะครับ ส่วนปลาเราก็หาซื้อได้จากตลาดหรือว่าซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ ต่อไปก็จะเป็นพริกครับ แล้วก็กระเทียม ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเรานำคะน้ามาหั่นเตรียมไว้ผัดกันได้เลยนะครับ หั่นคะน้าของเราเสร็จแล้วต่อไปเราก็นำพริกกระเทียมมาโขลกกันต่อได้เลยนะครับ วันนี้เราจะมาผัดแบบปรุงไปในจานเลยนะครับนำพริกกับกระเทียมที่เราตำไว้ใส่ไปในจานได้เลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นเครื่องปรุงอย่างแรกก็คือเป็นเต้าเจี้ยวนะครับ แล้วก็ซอสหอย น้ำตาล ผงปรุงรส แล้วก็ซีอิ๊วขาวครับ ใส่เครื่องปรุงจนครบเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ไปตั้งกระทะเทน้ำมันลงไปได้เลยนะครับ จากนั้นเราก็นำปลาเค็มมาทอดกันต่อได้เลยนะครับ การทอดปลาเค็มของเรานะครับ ก็จะทอดทั้งสองด้านจนเหลืองหอมทั้งสองด้านนะครับ นี่ครับ ด้านแรกของเราก็เหลืองสวยแล้วนะครับ ต่อไปก็ทอดอีกด้านหนึ่งให้เหลืองเหมือนด้านนี้เลยนะครับ ทอดเสร็จทั้งสองด้านเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรานำขึ้นมาแกะยีเป็นชิ้นๆเล็กๆนะครับ เพื่อเตรียมเอาไปผัด มาเริ่มผัดกันได้เลยนะครับ เทน้ำมันลงไปนิดนึงนะครับ แล้วก็รอน้ำมันจนร้อน เดี๋ยวเราวัตถุดิบที่เราเตรียมไว้ในจานลงไปผัดได้เลย นี่ครับ ซูซ่ามากๆ ผัดต่อจนส่วนผสมเข้ากันได้เลยนะครับ ผัดจนส่วนผสมเข้ากันเรียบร้อยแล้วก็นำปลาเค็มลงไปได้เลยนะครับ คลุกเคล้าอีกนิดนึง เราก็ปิดแก๊สพร้อมจัดเสิร์ฟได้เลยนะครับ เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับสำหรับเมนู ผัดคะน้าปลาเค็มง่ายมากๆนะครับเพื่อนๆ จะทานกับข้าวสวยร้อนๆหรือทานกับข้าวต้มก็ได้นะครับ เพื่อนๆคนไหนชอบทานเมนูนี้กันบ้างครับ ก็ลองนำไปทำตามดูได้นะครับทำได้ง่ายๆไม่ยากเลยแล้วก็ประหยัดเวลาด้วยนะครับ แอดมินก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชม หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ หากเพื่อนๆคนไหนอยากให้ทำเมนูไหนลองคอมเมนต์ลงมาได้นะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ